มีผู้ที่ถามว่ารับเงินรับทอง กับรับรถหรูเนี่ยอันไหนผิดอันไหนถูก มีผู้ที่มีจิตศรัทธาเนี่ยได้นำรถไปถวายพระ ซึ่งมีราคามาก ก็ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์หลากหลายว่าไม่เหมาะไม่สม เราก็ต้องถามว่ารถมันเป็นอะไร รถเป็นเงินเป็นทองเป็นกหาปณะหรือเป็นอะไรการวินิจฉัยจะต้องวินิจฉัยอยู่บนความถูกต้อง ไม่ใช่วินิจฉัยแบบเราชอบใจ คนนี้เราก็วินิจฉัยเข้าข้างคนนี้ เราไม่ชอบใจคนนี้เราก็วินิจฉัยโดยประการที่จะต่อว่าคนนั้นคนนี้ รถยนต์มันคืออะไรก็คือรถยนต์นั่นแหละ มันเป็นอกัปปิยะหรือกัปปิยะ มันเป็นรูปิยะหรืออรูปิยะ ถ้าเป็นรูปิยะรูปิยะคือสิ่งที่พระองค์ตรัสห้ามไม่ให้รับ มีเงินทอง นะกหาปณะ มาสกพวกนี้เนี่ย เงินทองเงิน ที่เป็นแร่เงินเลยก็มี ทองก็คือทอง กหาปณะก็คือ การ ที่ใครคนใดคนหนึ่ง ทำ วัสดุวัตถุอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อการแลกเปลี่ยน มีส่วนผสมของทองเงินทองแดง และก็มากำหนดราคาว่าถ้าทำมาน้ำหนักขนาดนี้ ใช้เป็น เงินหรือว่าใช้เป็นสิ่งแลกเปลี่ยนราคาจำนวนเท่านั้นเท่านี้ แล้วก็มาสกก็คือ สิ่งที่ถูกทำขึ้นเพื่อใช้เป็นมาตราซื้อขาย ทุกวันนี้เลิกใช้โยมบางประเทศอาจจะยังมีอยู่เกี่ยวกับ เอาไม้มาดุลเป็นรูปขึ้นรูป แต่ละตระกูลแต่ละตระกูลว่า ตระกูลนี้จะใช้สัญลักษณ์อะไรตระกูลนั้นจะใช้สัญลักษณ์อะไรแล้วก็ใช้ซื้อขายแลกเปลี่ยนกัน แต่ทุกวันนี้เป็นธนบัตรเป็นแบงค์เป็นเหรียญเป็นแบงค์เป็นอะไรต่างๆก็อยู่ในกลุ่มของอรูปิยะ นี้รถยนต์อยู่ในกลุ่มของอะไร มันไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้ เมื่อไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้เนี่ยถ้ามีโยมศรัทธาเอาไปถวาย คันเดียวถวายแล้วไม่พอถวายเป็น10 คันก็ได้โยม เกิดโยมทรงศรัทธาเอาอยากจะถวายบ้าง เห็นเขาถวาย7 ล้านเอาเราจะ10 ล้านนะเอาผมมีเงินนะผมศรัทธาด้วยผมมีเงินด้วย ไม่เสียหายโยมถวายได้ ถวายได้ ทำไมถึงถวายได้เพราะรถไม่ใช่รูปิยะ รถไม่ใช่เงินไม่ใช่ทองไม่ใช่กหาปณะไม่ใช่มาสก เนี่ยแสดงว่าไม่ใช่รูปิยะ เมื่อไม่ใช่รูปิยะพระองค์ก็ไม่ได้ตรัส ห้ามการรับรถยนต์เนี่ย ถ้าเราวินิจฉัยแบบนี้มันก็จบเพราะว่ามันอยู่กับข้อเท็จจริง แต่ว่าจะเป็นความเหมาะสมหรือไม่เป็นความสันโดษหรือไม่อันนี้อีกประเด็นหนึ่งนะอีกประเด็นหนึ่งฉะนั้นเวลาวินิจฉัยต้องวินิจฉัยเป็นประเด็นเป็นประเด็น เพราะมีโยมก็ถามมาก็เลยบอกไปว่าไม่ได้ผิดอะไร การที่โยมนำรถไปถวายพระไม่ได้ผิดอะไรการที่พระรับรถยนต์ก็ไม่ได้ผิดอะไร แต่ถ้าพระรับเงินเนี่ยจะผิดละผิดในข้อ พระวินัยที่พระองค์บัญญัติห้ามไว้ และเวลาที่นำมาเทียบเคียงณปัจจุบันโยม ในอดีตกันในปัจจุบันโยมเคยเห็นใครถวายผ้าที่มีราคา 100,000 กหาปณะไหม1 กหาปณะเท่ากับ4 บาท1 บาทประมาณ1 บาทอินเดียในยุคนั้นประมาณ 2,000 บาทในยุคนี้1 กหาปณะก็ประมาณ 8,000 บาท 8,000 บาทไปคูณ 100,000 ได้เท่าไหร่โยมทรง 8,000 บาทนะถ้า80 บาทคูณ 100,000 ก็8 ล้านใช่ไหม80 บาทก็8 ล้าน800 ก็80 ล้านถ้า 8,000 ก็800 ล้าน โยมเคยเห็นใครนำผ้าราคาประมาณ800 ล้านบาทไทยเนี่ยไปถวายพระไหม ท่านโยมเห็นน่ะโยมจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไม มันใจใหญ่ใจโตแบบนี้ ปรากฏว่าในสมัยพุทธกาลโยมมีพระเจ้าแผ่นดินนำผ้าไปถวาย นำผ้าไปให้กับคนนั้นคนนี้นำผ้าไปถวายพระมีราคาแสนกหาปณะ ประมาณ800 ล้านบาท และโยมจะกล้าไปตำหนิพระพุทธเจ้าไหม ว่าทำไมพระพุทธเจ้ารับอะไรแบบนี้ไม่สันโดษโยมกล้าตำหนิไหม เราก็ไม่กล้าตำหนิเพราะอะไรเพราะพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่มีกิเลสโดยประการทั้งปวงแล้วและทำไมคนจึงนำผ้าน่ะไปถวายพระองค์ ก็เพราะว่าเห็นคุณ มีความศรัทธาเลื่อมใสในคุณของพระองค์ก็เลยนำไปถวาย ไม่ได้อยู่ที่ว่า ของจะมีค่ามากหรือมีค่าน้อยแต่ใจของคนผู้ถวายเนี่ยมีศรัทธาในขณะนั้น นั้นถ้าเราคิดในลักษณะนี้เวลาที่เรามีศรัทธาเนี่ย เรามีกำลังที่จะถวาย เราก็ต้องถวายตามกำลังของเรากำลังศรัทธากับกำลังทรัพย์ นะฉะนั้นการที่เรามีศรัทธาถวายของ บางครั้งถ้าเราเทียบกับคนอื่นเอ้ยทำไมเราถวายมากกว่าเขาจัง และเราเคยตำหนิตัวเองไหมเวลาที่เราถวายมากอะ เฮ้ยทำไมเราถวายเยอะไปเกินไปหรือเปล่าเนี่ย เรากลับรู้สึกดีว่าเฮ้ยทำไมวันนี้เรามีศรัทธาในการเสียสละบริจาคทรัพย์ที่เราหามาได้ด้วยหยาดเหงื่อแรงกายของเราแต่เราสละได้ มีโยมท่านหนึ่งเล่าให้ฟังการที่เขาจะถวายทานแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยเขาเป็นนักธุรกิจ บอกว่าท่านอาจารย์ กว่าผมจะสละทรัพย์ 100,000 บาทถวาย นำซื้อของมาถวายพระคุณเจ้าแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยผมต้องขายของได้ประมาณ1 ล้าน หักนู่นนั่นนี่แล้วเนี่ย ผมต้องมีเงินประมาณ100,000ฉะนั้นเวลาที่ผมถวาย 100,000 แสดงว่าผมต้องขายของได้ประมาณ1 ล้าน ถ้าผมถวาย1 ล้าน ผมก็ต้องขายของได้ประมาณ10 ล้านประมาณนั้น ฉะนั้นกว่าเขาจะได้มาโยมมันไม่ใช่เดินไปปั๊บไปเจอ100,000แล้วมาถวายมันอยู่กับการค้าขายแสดงว่าเขาคำนวณแล้วว่าการค้าขายอย่างนี้อย่างนี้ได้ทรัพย์มาอย่างนี้อย่างนี้แล้วเรามีศรัทธาในขณะนี้น่ะเราควรสละเท่านี้ เราก็ควรที่จะอนุโมทนากับเขาอันนี้วิธีคิดนะ แต่คนที่ได้ยินได้ฟังจะอนุโมทนาหรือจะต่อว่าก็แล้วแต่เขา ถ้าอนุโมทนาแสดงว่ามีโยนิโสมนสิการถ้าบุญเกิดขึ้นนะแสดงว่ามีโยนิโสมนสิการเป็นไป ถ้าหากว่ากล่าวตำหนิด่าทอแสดงว่ามีอโยนิโสมนสิการ ผู้รับ ได้รับผลของบุญที่เคยทำไว้ผู้ถวายกำลังทำบุญใหม่แต่ผู้เห็นกับด่าใครขาดทุนแล้วทีนี้ ผู้รับเขาก็ได้รับวิบาก ได้รถมาไม่ต้องเดินใช่ไหมล่ะได้รถก็นั่งรถ แล้วรถเนี่ยก็ต้องบางคนก็เทียบเกี่ยวกับยานว่าพระนั่งรถผิดหรือไม่ผิดอันนี้อีกประเด็นหนึ่งนะ ฉะนั้นเวลาที่เราวินิจฉัยก็ต้องวินิจฉัยเป็นประเด็นเป็นประเด็น